อ่านจบสักรอบหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าโจทย์ข้อนั้นๆน่ะโดยรวมมันเกี่ยวข้องกับปริมาณอะไร เนาะ ในการสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนม.1 จำนวน3ห้องม.1/1 มี40คนนักเรียนที่สอบผ่านเป็น 70% ของนักเรียนในห้อง ห้องม.1/2 มี30คนนักเรียนที่สอบผ่านเป็น 90% ของนักเรียนในห้อง ห้องม.1/3 มี25คนนักเรียนที่สอบผ่านคิดเป็น 84% ของนักเรียนในห้องจงหาว่านักเรียนชั้นม.1 ที่สอบผ่านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนชั้นม.1 ทั้งหมด เราอ่านเพื่อดูว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรอ๋อเกี่ยวข้องกับการสอบวิชาคณิตศาสตร์ ก็ไม่ผิด แต่หลักๆคือเขาจะแยกเป็น3กลุ่มก็คือม.1/1 มีรายละเอียดของม.1/1 แล้วก็ม.1/2 มาถึงตรงนี้ แล้วก็ม.1/3 มาถึงตรงนี้ และคำถามของเขาเกี่ยวข้องกับม.1 ทั้งหมด แต่เราให้แยกเป็นระดับชั้นก่อนเนาะม.1/1 เนี่ย ห้องม.1/1 มีอยู่40คน นักเรียนที่สอบผ่านเป็น 70% ของนักเรียนในห้องถ้ามีโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์ให้เราเล็งตรงคำว่าเปอร์เซ็นต์ก่อน ทำให้มันเป็นจำนวนคนจริงๆได้ไหม ไอ้ตรง 70% ก็คือสอบผ่านฉะนั้นม.1/1 ก็คือ สอบผ่าน 70% โอเคก็คือ70ส่วนร้อย ของนักเรียนในห้องของก็คือคูณนักเรียนในห้องก็คือ40แนวทางขั้นที่1ของพวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เราดูตรงเปอร์เซ็นต์ก่อนแหละแล้วเราก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์นั้นพูดถึงอะไรแล้วก็แปลงทีละตัวเลย สอบผ่านก็เขียนว่าสอบผ่าน 70% ก็70ส่วนร้อยของก็คือคูณนักเรียนในห้องมีกี่คนมี40คนนี่ก็คือแปลความจากบรรยายให้มาเป็นการคำนวณ แล้วก็คำนวณได้คำนวณไป0ข้างล่าง1ตัวข้างบน1ตัวตัดกันไปข้างล่าง1ตัวข้างบน1ตัวก็เหลือ7คูณกับ4ก็กลายเป็น28คน ฉะนั้นตรง 70% ของนักเรียนทั้งห้องเนี่ย เราก็ไม่สนใจแล้ว เราเปลี่ยนเป็น28คนได้เลย โอเค แล้วก็แนวเดิมของม.1/2 ม.1/2 มี30คน สอบผ่าน 90% ของนักเรียนในห้องก็เขียนไปเลยว่าสอบผ่าน 90% ก็คือ90ส่วน100ของก็คือคูณ ไม่ใช่ดูจากสีชมพูแล้วคูณ40นะให้เราดูความหมายเนี่ยของนักเรียนในห้องก็นักเรียนในห้องเขาอะมีกี่คนมี30คนก็เลยต้องคูณ30แล้วก็คำนวณง่ายๆ0 1ตัวข้างล่าง1ตัวข้างบน1ตัวข้างล่าง1ตัวข้างบนเหลือ9คูณ3เป็น27อันนี้ถือว่าโจทย์ไม่ได้ยากนะ เพียงแต่ว่าข้อมูลมันมีหลายอัน เรา90%เราคิดมาแล้วไง 90% ของเรียนห้องเขาเนี่ยมัน27คนก็เปลี่ยนเป็น27คน ถามว่าต้องเขียนไหมก็แล้วแต่เป็นครูเขียนไว้ก่อนเพื่อต้องอ่านโจทย์ซ้ำมันจะได้แปลความเป็นตัวเลขง่ายๆไม่ต้องมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ม.1/3 มี25คนนักเรียนที่สอบผ่าน อีกแล้วสอบผ่าน 84% ของนักเรียนในห้อง ถ้าเจอเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยก็เขียนก่อนเลยว่าปริมาณที่เนี่ยมันคืออะไรอ๋อสอบผ่านนะ 84% ก็84ส่วน100ของก็คือคูณนักเรียนห้องนี้มีอยู่25ก็คูณ25ตัดไม่เหมือนกับเพื่อนแล้ว นี่ตัดยังไงตัดนี้เลย25 1 25 25 4 100แล้วก็4ไปตัดข้างบนจะไปหารก็ได้ ครูไม่เขียนตัดแล้วกันเดี๋ยวมันจะลบ ไปจับหารกันตรงไหนก็ได้ออกมาเป็น21คนโอเค ฉะนั้นนี่ตรงคำว่า 84% ของนักเรียนในห้อง3เนี่ยก็ไม่ต้องสนใจและตรงนั้นอ่ะเราคิดมาแล้วเป็น21คนก็ไปทดเอาว่า21คน ทีนี้เขาจะถามอะไรก็แล้วแต่แล้วแหละแล้วก็ดูจากไอ้ตรงโจทย์ที่เราเปลี่ยนไปแล้วมันก็เข้าใจง่ายดี อ่ะทีนี้มา จงหาว่านักเรียนชั้นม.1 ที่สอบผ่านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนม.1 ทั้งหมด ทำหาเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเอา สิ่งที่สนใจ คูณด้วย100แล้วก็หารด้วย ทั้งหมด อันนี้คือเหตุการณ์ทั่วๆไปนะ เวลาเขาถามหาเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาสนใจอะไรเอาตรงนั้นมาก่อนสิ่งที่สนใจอ่ะเอาค่านั้นมาแล้วคูณ100แล้วหารทั้งหมด ทีนี้ข้อนี้เขาสนใจอะไร เขาสนใจนักเรียนชั้นม.1 ที่สอบผ่าน อ๋อ นักเรียนที่สอบ ผ่านแต่อยากรู้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหม สิ่งที่สนใจ มันก็คือ สอบผ่านแต่ขอเอาจำนวนคนมาก่อน สอบผ่านกี่คนมาคูณ100หารด้วยจำนวนคนทั้งหมดนี่ไงสอบผ่าน อยู่ตรงนี้ จับบวกกัน28บวก27บวกกับ21ก็บวกกันไปนะอันนี้ได้8 8 2 16อันนี้2บวก2บวก2เป็น6 6บวก1 6บวก1ก็กลายเป็น7นี่ เท่ากับ76คนสอบผ่านเท่ากับ76คนอยากเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คูณ100หารด้วยคนทั้งหมด ทั้งหมด ห้อง1มีอยู่40 ห้อง2มีอยู่30ห้อง3มีอยู่25ก็จับบวกกันเป็น70 7 8 95แบบนี้ แล้วที่เหลือเราก็ตัดทอนกันไอ้ตรงนี้คือจะปัญหาจะตัดทอนหรือจะกดเลขแล้วแต่เราเลยนะ ถ้าสมมติขี้เกียจตัดสมมติที่ขี้เกียจตัดก็จับคูณกัน จับคูณกัน76คูณ100ก็ง่ายดีก็กลายเป็น 7,600 เราหาร5 95แต่ถ้าจะตัดใช้แม่เห็น5กับ0ใช้แม่5 5 1 5 6 7 8 9เหลือ4 45ก็5 9 45นี่ก็ได้เป็น5 2 10เหลือ0ตัวหนึ่ง แล้วโจทย์ที่ครูคิดมาให้ก็คงไม่ใจร้ายมากเกินไปก็คือ76กับ19ก็น่าจะตัดกันได้ ถ้าตัดกันได้ก็ต้องใช้แม่19นั่นแหละแล้ว19อะไรได้76ลองเช็คดูมีเปล่า19 4 4 9 36 4 4 5 7มีโอเคก็แสดงว่า19ตัดได้กับ76 19 1 19 19 4มันก็เหลือ4เหลือ20เหลือ1 1ไม่ต้องสนใจก็4กับ20อยู่บรรทัดเดียวกันก็คูณกัน ก็กลายเป็น4คูณ2เป็น8 80% โอเค จริงๆมันจะมีปัญหาที่ครูเจอบ่อยๆคือเวลาถามหาเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะคิดยังไง คำถามคือนักเรียนสอบผ่านกี่เปอร์เซ็นต์เขาสนใจนักเรียนที่สอบผ่านก็เอานักเรียนที่สอบผ่านมาก่อนว่าสอบผ่านกี่คนไปคิดมาปุ๊บ76อยากจะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คูณ100คูณ100แล้วหารจำนวนคนทั้งหมด จำนวนคนทั้งหมดก็คือม.1 ทั้งระดับชั้นก็ รวมมาแล้ว ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการตัดทอนการคิดแบบเศษส่วน โอเค อ่ะอันนี้ผ่านไป